วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง เทอมที่เราจะใช้ในบทที่ 7 นะคะ เวลาเรียนเราจะได้ไม่สับสน ก็คือหลักๆเนื้อหาของบทที่ 7 เนี่ยจะเป็น first order ก็คือเป็นวงจร เป็น first order circuit เป็นวงจรอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ก็ ส่วน หลังจากนิยามวงจรแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือเรื่องของผลตอบสนองของตัววงจร อนุพันธ์อันดับหนึ่งที่เป็นเทอมnatural response กับstep response แล้วมันก็จะมีส่วนอื่นๆอีก ตอนนี้เราก็มาดูกันเล็กน้อยว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบทที่ 7 มีอะไร ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าวงจรไหนเป็นวงจรที่มันเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะคะ ก็คือวงจร ที่เรา เรียนในบทที่ 7 เนี่ยจะเริ่มมีตัวที่มันเก็บ พลังงานได้ ซึ่งตัวหลักๆที่เราเรียนกันก็คือตัว C แล้วก็ตัว L ทั้งสองตัวเนี้ยจะสามารถเก็บพลังงานได้ เพียงแต่ว่าวิธีการเก็บจะต่างกัน C เนี่ยเราก็จะเรียกว่าตัวเก็บประจุนะคะ แล้วก็ L เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเหนี่ยวนำตัววงจรที่เกี่ยวข้องอ่ะก็คือจะต้องมี ตัวใดตัวหนึ่ง มี 2 ตัวพร้อมกันไม่ได้ ก็คือมี C ตัวมี C มี L นะคะ เพียงแต่ว่า C เนี่ยอาจจะมีหลายตัวได้ อย่างเช่น C 2 ตัวต่อกัน มันก็สามารถที่จะไปหา equivalent circuit ค่า C รวมอะค่ะ C ก็จะกลายเป็น CEQ ได้ ก็รวมเป็นตัวหนึ่งได้ เพราะงั้นถ้าในวงจรของคุณเนี่ยมีตัวเก็บ พลังงานนะคะ ที่รวมแล้วได้ 1 ตัว ก็คือเป็น CEQ หรือว่า LEQ กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่มันจะต้องมีการถ่ายเทพลังงานไปมาระหว่างตัวเก็บกับตัวที่มันถูก ที่มันจ่ายให้ไป ก็คือมีตัวต้านทาน งั้นในวงจรของคุณเนี่ยจะมีตัวต้านทานต่อทั้งอนุกรมทั้งขนานกับตัว L แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะ อีก 2 อย่างสิอีกก็คือมีแหล่งจ่ายนะคะ แล้วก็มีสวิตช์สวิตช์เนี่ยก็เหมือนกับสวิตช์บ้านละค่ะ คุณมีเปิดปิดเพื่อจ่ายไฟเข้าหลอดไฟนะคะ หรือว่าดับไฟก็ปิดสวิตช์ไฟอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ <coughs> ตัวครึ่งแรกอะที่คุณเรียน ซึ่งคุณเรียนไปแล้วแหละ ก็คือจะเป็นว่าด้วยเรื่องของตัว natural response หรือว่า source free ศัพท์เนี่ยก็คือพอเรามีวงจรปุ๊บเราอยากจะรู้พฤติกรรมของวงจรนะคะ พฤติกรรมของวงจรที่เป็นแบบ natural response เนี่ยก็คือในกรณีที่คุณไม่มีแหล่งจ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเป็นในรูปนี้ รูปที่เป็น RC circuit นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ T มากกว่า 0 ที่ T มากกว่า 0 เนี่ยสวิตช์ของคุณถูกเปิดออก เพราะฉะนั้นวงจรของคุณเนี่ยซอสเนี่ยจะถูกตัดขาด ก็จะเหลือ R กับ C ต่อกันอยู่นะคะ งั้นพลังงานที่สะสมใน C เนี่ยก็จะถูกจ่ายมาที่ R ในรูปของความร้อนเป็นต้น พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะค่ะก็คือเราจะเรียกพฤติกรรมผลตอบสนองที่ได้เนี้ยว่าเป็น natural response หรือว่าที่คุณเรียนมาก็คือเป็นตัว source free response ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผลตอบสนองที่กรณีที่เราไม่มีแหล่งจ่ายอยู่ พลังงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงจรก็เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องมี V0 ตัวนี้ก็มักจะเป็น I0 นั่นนะคะที่เราเกี่ยวข้อง งั้นเนื่องจากมันเป็นช่วงที่พลังงานถูกปล่อยออกมาเนี่ย กราฟที่ได้อะค่ะ ก็คือหมายความว่าเรากำลังศึกษาเรื่องช่วง วงรอบที่พลังงานถูกปลดปล่อยออกมา ก็คือมันเป็นช่วง discharge cycle นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือในกรณีที่ วงจรของคุณนะคะ อยู่ๆเนี่ยก็มีคุณเปิดสวิตช์ นะคะทำให้ อย่างอันเนี้ยที่ T ก่อนหน้านี้นะ สมมุติเอาอาจารย์เอาอยู่ๆที่เวลา t เท่ากับ 10 อาจารย์อยู่ๆอาจารย์ปิดสวิตช์นี้ เพราะฉะนั้นซอสของคุณเนี่ยที่แต่ก่อน V เนี่ยมันเป็นศูนย์มันก็จะถูกจ่ายเข้ามาในระบบนะคะ อันนี้เป็นแกนเวลา อันนี้สมมุติว่าเป็นที่ 10 อันนี้ก็เป็นก่อน 10 นะคะ อันนี้ก็เป็นค่า voltage เพราะงั้นอยู่ๆเนี่ยคุณก็มี แหล่งจ่ายเนี่ยจ่ายพลังงานเข้ามา งั้นในกรณี C เนี่ยก็จะมีการชาร์จประจุ ในกรณี L อะค่ะ ก็คือ กระแสเนี่ยมันจะเริ่มไหลผ่านขดลวดเนาะ มันก็จะเหนี่ยวนำ คือมัน concept เหมือนกัน แต่วิธีการให้เกิด พลังงานต่างกัน ใน L เนี่ยก็คือมันก็เป็นสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำ แล้วก็ L ก็จะค่อยๆ เก็บสะสมพลังงาน ตอนนี้ถ้ามันมี แหล่งจ่ายนานๆ ที่เป็น DC source ที่คุณเรียนมาในบทที่ 6 อ่ะ ก็คือในที่สุด L ก็จะ short circuit C ก็จะกลายเป็น Open Circuit นะคะ ก็ช่วงนี้เราก็อยากจะศึกษาพฤติกรรมว่า ในกรณีที่มันมี การจ่ายพลังงานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วพฤติกรรมของวงจรของคุณเป็นยังไง เราก็จะเรียกว่า step response ก็คือเราศึกษา พฤติกรรมของวงจร โดยทั่วไปก็คือเราศึกษา voltage ตกคร่อม C หรือว่า current ตกคร่อม L นะคะ ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คุณก็จะเห็นเลยว่าถ้ามันเป็นตัวเก็บประจุอะค่ะ ก็คือเราศึกษาช่วงวงรอบที่มันกำลังชาร์จประจุอยู่ ก็คือแบตเนี่ยมันจะต้องค่อยๆถูกชาร์จ งั้นเราก็พอจะเดาได้เนาะอย่าง natural response เนี่ย คุณก็จะเห็นว่ากราฟมันก็จะเป็นกราฟ exponential ที่ลู่เข้าหาศูนย์ในที่สุด ตัวนี้เนี่ยมันก็จะถูกชาร์จจนเต็ม ซึ่งสำหรับคนที่พอมี ที่คุณยังจำพื้นฐานได้เนี่ย คุณก็จะรู้ว่าถ้ามันมีการชาร์จ C ไปนานๆอ่ะ ไอตัวนี้มัน open circuit เพราะงั้น voltage ตกคร่อมมันก็จะมีค่าเท่ากับแหล่งจ่ายนะคะ V ที่ infinity ก็มีค่าเท่ากับ Vx ถ้า Vx ของคุณเท่ากับ 12 โวลต์มันก็จะเป็น 12 โวลต์ อย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้ศัพท์ที่เกี่ยวข้องในบทนี้อีกเนี่ย ก็คือจะมี transient response มี steady state response แล้วก็คือตัว complete response นะคะ ก็คือ ตัว transient response เนี่ยกับ steady state response เนี่ยก็คือเวลาเรามอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ของคุณในวงจรนะคะ ใน C กับ L เนี่ย ก็ปรากฏว่าจริงๆก็ตัวอื่นๆด้วยแหละ ก็ปรากฏว่ามันจะมีช่วงการตอบสนองที่ว่ามันเกิดขึ้นแป๊บเดียว อย่างเช่นการ discharge นะคะ การ discharge เนี่ยก็ถือได้ว่าเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะ ก็คือ คุณมีช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่ง คือคุณสามารถถืออย่างนั้นได้อะที่ว่าอยู่ๆเนี่ย voltage ของคุณเนี่ยอย่างเช่น drop จาก 12 โวลต์ ลงไปเหลือ 0 โวลต์ เพราะฉะนั้นมันมีเวลาที่มันหมด ตัวนี้ก็คือเป็นตัว transient response นะคะ ตอนนี้ ก็คือเป็นผลตอบสนองที่เกิดขึ้นชั่วครู่ ในที่สุดแล้วมันก็จะ หายไปก็คือส่วนใหญ่ก็คือลู่เข้าหาศูนย์ ตอนนี้ตัว steady state response ล่ะคะ steady state ก็ตามชื่อเลยเนาะ steady state ก็คือสถานะที่มันคงที่ ก็หมายความว่าอย่างเช่นกรณีที่วงจรของคุณเนี่ยมันถูกชาร์จไฟ งั้นจะมีการเพิ่มแรงดันตกคร่อม C เนี่ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาช่วงหนึ่งอะคุณปิดสวิตช์ชาร์จไฟมาเป็นเวลานานเนี่ย ยังไงแรงดันของคุณก็ไม่สามารถเกินแหล่งจ่ายได้คือ Vx เพราะงั้นช่วงเนี้ยมันไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะงั้นเราก็จะเรียกว่าผลตอบสนองที่มันเป็น steady state response สองตัวนี้ก็รวมกันเป็น complete response ก็คือเป็น total response นะคะ ก็คือเป็นผลตอบสนองทั้งหมดของวงจรของคุณ ตั้งแต่ช่วงเวลา t เท่าก็คือ ช่วงเวลาที่คุณสนใจ จริงๆก็คือช่วงเวลาทั้งหมดแหละ เพราะว่า steady state เนี่ยมันเหมือนกับ t ต้อง นานมากๆนะคะ ที่ t แบบเราสมมุติว่ามันลู่เข้าหา infinity ไอ้ตัวนี้ก็เป็นtransient บวกกับตัว steady state response ซึ่งตอนที่คุณเรียนนะคะ ก็ปรากฏว่าตัว complete response เนี่ยค่ะ มันก็สามารถที่จะคิดในเทอม เดี๋ยวคุณก็จะมีเรียนนะคะ ว่าตัว complete response เนี่ย อาจารย์เขียนย่อๆนะคะ จะมีค่าเท่ากับตัว natural response บวกกับตัว forced response ตัว forced response เนี่ยก็คือเป็นผลตอบสนองกรณีที่เราใส่ที่เกิดจากค่าซอสนะคะ งั้นมันก็จะสนใจช่วงที่เรามีซอสอยู่เท่านั้นช่วงที่เรามีซอสอยู่เท่านั้น ก็เดี๋ยวพอคุณเรียนไปคุณก็จะเห็นตัวอย่างสั้นๆใน textbook ที่เราเรียนนะคะ เราจะใช้วิธีการหา complete response โดยใช้ตัว transient กับ steady state response เนี่ยเป็นหลักค่ะ สวัสดีค่ะ